Welcome to Thailand
อ่า
คุณนาย
อ่ะ
สวัสดี
ขอสวัสดีค่ะล่าสุดเห็นทำคอนเทนต์กับแจ็คสันหวังค่ะ หลายคนก็ฮือฮาเล่า moment นั้นให้ฟังหน่อย
โหจะบอกว่าพี่แจ็คสันหวังคือแบบหลาย ๆ คนที่เราเห็นแบบดัง ๆ โดยเฉพาะพี่แจ็คสันหวังล่าสุดก็คือเขาเป็นคนที่ humble แล้วก็น่ารักมาก ๆ คือแบบเป็นคนที่กันเองสุด ๆ แล้วก็กวนๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใจดีมากเลยค่ะ เวลาเราไปแบบทำ collab วิดีโอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกมากเพลงใหม่ของเขา
ได้ไปแจมกันยังไงอะคะ
เออ
ไปแจมกันเพราะว่าไปอีเวนต์ด้วยกันใช่ แล้วก็เลยแบบได้เจอกันแล้วก็แบบแจมอะไรอย่างเงี้ยสนุก
วันนั้นก็คือมีอะไรบ้างเห็นคอนเทนต์ที่โพสต์ไปหนึ่งคลิปคือเต้นๆกันใช่ไหม
เต้นค่ะ แล้วก็ได้โปรโมทเพลงให้พี่แจ็คสันหวังด้วยใช่
อ่า
สนุกมากซ้อมเต้นหนึ่งวีก่อนหน้านั้นเลย
มีมีอีกไหมที่เก็บไว้แบบ เออเดี๋ยวโพสต์อะไรแบบเนี้ย
อืมถ้าพี่แจ็คสันหวังน่าจะไม่มีแล้ว
อ่าไม่มีแล้ว
คือแค่นั้นก็เยอะมากแล้วสำหรับเราเราก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยอ่ะไม่แปลกใจว่าทำไมแบบแฟนคลับเยอะมาก
วันวัน อ่า วันนั้นได้คุยอะไรกันบ้างคะประทับใจอะไรของเขาบ้าง
เขาเป็นคนที่ทุกอย่างเป๊ะมากแล้วก็ทำงาน professional มาก ๆ แล้วในทางกลับกันก็ใจดีมาก ๆ ด้วย ใช่ค่ะ
แปลว่าเขาก็เป็นซุปตาร์ที่แบบ
humble
อ่า
humble ใจดีแล้วก็ไม่ถือตัวเลย
อ่า
แล้วก็เขาได้บริจาคเรื่องของอ่า earthquake ให้กับบ้านเราด้วย แต่เขาก็ไม่ได้แบบ mention หรือว่าไม่ได้อยากจะแบบว่าพูดถึงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ทำดีอะไรเรื่อยๆ ใช่ออนชอบเขาอยู่แล้วแบบน่ารักอะแก
เออเขาเขาต้องต้องต้องพูดเสียงสองกับเขาไหม
ตอนนี้ชื่น ตอนคุยกันคุยเรื่องอะไร
พูดสอนเขาพูดเตกี้ก็เจกี้อะไรอย่างเงี้
ต้องต้องต้องเออ
อ่
ย
อ่า
พูดด้วยกัน
า
แล้วเขาสงสัยว่าเอ้ยทำไมถึงเสียงหมายถึงว่าอะไร
ค่ะ ตอนแรกเขาแบบฮะ what อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า เราเราได้คุยวันนั้นได้คุยเรื่องอะไรกันบ้างอะคะแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้าง
วันนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะมากค่ะ ก็คือถ่ายคอนเทนต์กัน แล้วก็คุยเกี่ยวกับโอเคเราก็คือพูด thank you เจกี้กันนะอะไรอย่างเงี้ยเต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ไปออกอีเวนต์เขาเป็นคนที่ take care คนรอบข้างดีมากๆ ทุกคนที่ไปร่วมอีเวนต์กับเขาจะสัมผัสได้ค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยก็คือเป็นวันที่เขาอยากจะแสดงความรู้สึกที่แบบเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือใช่ไหมคะเขาก็แบบโอเคช่วยเหลือเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็นกิจกรรม CSR เป็นอีเวนต์เราก็เลยไปร่วมจอยรู้สึกประทับใจมากๆ ใช่ค่ะ
อย่าง
อยาก
ได้คุยกันถึงเรื่อง อย่างเรื่องแมมก็แบบอ่ะเออเขาก็เพื่อนกันอ่า
อ๋อลืมคุยเลยอ่ะใช่แต่แบมแบมน่ารักมาก ฝากเชียร์ด้วยนะคะคอนเสิร์ต
อ่า
อ่า
จะไปดูไหมครับจะไปดูไหม
โอ้วันนี้ไม่น่าทันแล้วค่ะ แต่ว่าเชียร์อยู่นะคะ
มีพรุ่งนี้อีกวัน
รอติดตาม
อ่า อ่า
ใช่ น่ารักมาก
คือตอนเนี้ยหลาย ๆ คนก็อิจฉาออนว่าแบบเราได้ทำคอนเทนต์กับคนดัง
เออ
ๆ ทั้งนั้นเลยลิซ่า
เออ ความฮอต
ๆอิจฉาตัวเองด้วย
อ่าทั้งลิซ่าทั้งแจ็คสันหวัง
คือทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นเรารู้สึกแบบว่าเกินฝันอะ
อ่า
เรารู้สึกดีใจมาก ๆ ที่หลาย ๆ คนดูคอนเทนต์เรา แล้วก็พูดตามเขาว่า thank you คือเจกีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โดยเฉพาะลิซ่า วันนี้ออกเพลงใหม่นะคะกับอ่า Maroon
อ่า
อ่า
5ดู MV ยังคะ
เชียร์เลยโปรโมทเลยโปรโมทให้ลิซ่าเลย
ยากต้องดูค่ะต้องดู เท่มากเลยค่ะลิซ่ารับบทบาทใหม่อื้อหือบูเวอร์ต้องไปดูนะคะ เท่มาก
แล้วเราก็ติดตาม
เป็นวิดีโอที่นานมากค่ะ เพราะว่าดูไม่จบ
ต่อไปมันจะกลายเป็นศิลปินดังๆเวลามาบ้านเราอาจจะต้องมาขอทำคอนเทนต์ของคุณออนอะไรอย่างเงี้ย
โหก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็คือเขาก็คงเห็นแบบของแปลกอะไรอย่างงี้ป่ะ หรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
เออ
ดีใจมาก
ออนรู้สึก
เออ
หลายคนรู้จักหลายคนรู้จัก
ความเออความฮอตของเราอ่ะ
ก็เวลาไปต่างประเทศเขาก็แบบอ้าวเจกี้ I like you อะไรอย่างเงี้ยแบบไปอยู่อเมริกาอะไรเงี้ยล่าสุดที่ไปทำคอนเทนต์ให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีคนจอดรถเลยกลางถนนแล้วก็แบบอ้าว I like you อะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆแต่แฟนคลับอเมริกาหลาย ๆ คนก็จะแบบให้เกียรติด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
จริงๆเราเราคิดว่าแบบอะไรที่หลาย ๆ คนแบบเขาเอ็นดูเราอะเนาะเขาอยากมาทำคอนเทนต์กับเราชอบชื่นชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออชอบเรา
เราอะไม่ค่อยรู้เราไม่ค่อยรู้ตัวว่าแบบมันมันเขาเขาชอบอะไรในเรา แต่ว่าเคยอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าแบบดูแล้วมัน
เออ
happy
อ่า
แล้วก็คนที่เคยมา collab กับเราอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออดูแล้วแบบสิ่งที่เขาเครียดมาอะไรเงี้ยค่ะมันก็หายไป เนื่องจากว่าเขาก็แบบมาดูคอนเทนต์เราแล้วก็เออเหมือนบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยแบบหายเครียดไปเลยใช่ไหมคะ
เออ อ่าฮะ อ่าที่จริงเวลาทำคอนเทนต์เรากำหนดคอนเซ็ปต์กับไหมว่าจะทำแบบนี้อะไรแบบนี้หรือมันมาตาม
คือส่วนมากอ่ะไม่ไม่มีสคริปต์
ไม่อ่า
คือส่วนมากเป็นแบบอย่างนั้นเลย คือตัวตนจริงๆเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเราได้ทำคอนเทนต์แบบเนี้ย happy มากเพราะทุกครั้งอ่ะคือกลั้นขำสุดๆ ถ่ายเสร็จปุ๊บขำลั่นเลยค่ะ ทุกครั้งเลย
คือเราต้องกั้นขำตัวเอง
กันค่ะ เป็นบทบาทที่คิดมาใหม่ ล่าสุดตอนนั้นเลย ใช
เออ
เรียก่ว่าทุกคลิปคือ real หมดเลยใช่ไหมคะ
เกือบจะทุกคลิป real เลยค่ะ แต่ว่าคลิปไหนที่มีลูกค้าก็จะเอาคอนเซ็ปต์มา mix ให้ความเป็น real ของเราเข้าไปนิดนึงใช่
เสียงเสียงที่เราพูดอะคีย์ที่มันสูงเงี้ย อันนี้คือเรา create เองไหมหรือว่ามันมายังไงเอ่ย
นึกก่อนแต่ว่า
กลายเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วไง
ใช่คือตอนแรกเราไม่ได้มีบทบาทอะไรเยอะแต่เราอะเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนไงคะ
อ่า
อ่าการ์ตูนก็เสียงสูงบาบงบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยเอออยากเป็นอ่ะ
อ่า อ๋อ
Hi girl อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เลยกลายเป็นทุกคนก็เลยจำได้
โอ้ ความฝันสูงสุดก็อยากแสดงอะไรอย่างงี้นะ
เออ
แสดงเป็นแบบเดี๋ยวแสดงที่บ้านกับคุณน้อยก็ได้เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เนาะ
อ่า
แต่งตัว มีความสุขง่ายๆค่ะทุกคนสบายมาก ทุกคนลองแบบมี character ตัวเองส่องกระจกตอนเช้าพูดว่าตัวเองสวยอะไรเงี้ย มันไม่ใช่คนบ้านะคะไม่ใช่
อ่า
แต่ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน
เป็นคนเป็นคนที่ให้ positive energy ให้กับตัวเอง
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนทำตื่นเช้ามาทำสวมบทบาทกันอยู่
อ๋อ ไหนลองสิคะ
character character นี้คือออนจะใช้ไปตลอดเลยใช่ไหมคะหมายความว่าเราก็จะคง
ก่อน
character นี้แหละ
character หลักๆ คือเราที่เรา enjoy กับทุกอย่าง
อืม
เรามีความสุขง่าย ๆ ตามสไตล์เราแค่เราเห็นเอมของเล่นอันใหม่แล้วก็ happy แล้วเออลาบูบูตัวใหม่มาแล้วก็
อ่า
happy แล้วแล้วเราก็ mix สถานการณ์ไปอะไรไป เราไม่ได้อยากจะคิดว่ามันเป็นแบบโอ้ต้องมาแบบมีบทบาทอะไรเยอะเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ปังขนาดไหนเอ่ยงาน พอคนรู้จักคนแบบว่า งานเข้าเยอะไหมออน
เรื่อยๆ
จะ spoil โปรเจกต์ไหมคะ
อ่า
เมื่อกี้บอกมีโปรเจกต์
อุ๊ย ยังบอกไม่ได้ค่ะ เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอน process
เอ๊ะ
เป็น
ตื่นเต้น
เป็นเพลงหรือเปล่า
เป็นเป็นโปรเจกต์ลับ
เอ่อ ตอนนี้อยู่ใน process รับอยู่ค่ะ
อ่า
ใช่
จะเป็น
เป็นเพลงใหม่
ตื่น
เพลงเป็นละเป็นอะไร
โหเพลงเพลงตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอมีอารมณ์มี feel ก่อน
อ่าแสดงว่าโปรเจกต์นี้ไม่ใช่งานเพลง
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ hashtag billionaire ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
หรือจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจ
อีกนานไหมคะระยะเวลาปีนี้ไหม
เออ
ปีนี้เนี่ยจะได้เห็น
ต้องปีนี้ต้องได้เห็นสิ
เอ
อ่า
อนี่ก็คงจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะใช้เวลาในการทำ
อ๋อ
มันแสดงว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่
ไม่
collab เยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่
อะไรนะ
เออ
าโปรเจกต์ใหญ่
คะ
collab เยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำงานอยู่
อ่า
ซึ่ง
ถึง
อะไรหลาย ๆอย่างยังไม่เรียบร้อย
ถึงว่าถือว่าจะเป็นหนังฮอลลีวูด
อุ้ยไม่หรอกค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะคะ
เออ
หรือว่าจะเป็นคน
ได้
ไหนพี่ลองเล่นกับหนูอ่ะหนึ่ง
อ่
อ่
สาม
า
า
อันนี้พร้อมเล่นมุกตลอดเวลา
เออ
นี่ไง
เลย
พอพอเออ
ก็ใช่เล่นตลอดเวลามันทุกอย่างมันสด
เออ
หรือจะเป็นแบบว่าคนดัง ๆ มา collab กับเราหรือเปล่า
ก็
แบบเห็นแล้วเซอร์ไพรส์เลยอะไรแบบนี้นะ
โหก็อยากจะ collab เยอะ ๆ เลยค่ะ
มีมีใครในใจไหมคะที่เราแบบอุ๊ยอยาก collab ด้วยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออยาก
อยาก collab กับ Paris Hilton อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋อ
เออผลิตได้ไหม
า
ได้นะได้นะ
ได้
เออเราไอดอลนะ
เออ
อืม ความเลิศเนาะนางเลิศอะ
เออ
เออ
ฝั่งอเมริกาเลิศทุกคนเลยอะใครลงใครลี่อย่างนี้เนาะ
เออ เออ
เอ
ใช่ไหม
อ
ความมั่นของเราที่คุณสามีว่าไงบ้างคะ
โอ้เขาก็ตอนแรกๆเขาคงงงแต่เก็บไว้ในใจ หลังๆเขาก็ happy ค่ะใช่ก็
อ่า
happy แล้วก็ support เขาเป็นสาย support everything
เขาน่าจะปลื้มมากนะคะ
ไม่รู้ต้อง
คุณจะคุณ
เออคุณสามีเนี่ย
ถามเขา
ภรรยา
เออน่าจะปลื้มคุณภรรยาฮอต
ฮอตไงคุณภรรยาแบบว่าปังตอน
ต้องถามเขา
ฮอตกว่าคุณสามีอีกตอนเนี้ย
อ๋อด็อกเตอร์
เออ
เอาเขามาอยู่เอาเขามาเล่นในคอนเทนต์เงี้ยเออเขาเป็นไงบ้างคะด็อกเตอร์ของเรา
จริง เขาก็แข็งๆนะ
เออ
สังเกตเขาก็จะแบบว่าคือต้องทำไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า
ใช่แต่ก็สนุกเขาก็สนุกเหมือนทำงานมาเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยเคสเยอะผ่าตัดเยอะเขาก็แบบมาแบบผ่อนคลายกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริง ๆ เวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะก็คือแบบชิลมาก ก็คืออย่างวันเนี้ยทุกวันศุกร์เราก็จะมีไปนู่นไปนี่ ไปดูหนังแค่เนี้ยอืมแล้วก็ใส่เสื้อยืดกางเกงตัวเดิม เสื้อยืดกางเกงขาสั้นตัวเดิม
อ่า
เราชอบสบายๆผ้านิ่มๆอะเนาะเออชีวิตจริงเราก็ไม่ได้เหมือนในคอนเทนต์ขนาดนั้นเราก็ชิล
อ่ะ อ่า
I love ปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหรอ
จริง
ขอถามเรื่อง character เราหน่อย เราจะจดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะเพราะออนทำได้อยู่คนเดียวจริงนะแบบเป๊ะๆแบบเนี้ย
เออ
เห็นไหมล่ะพี่ก็พูดแล้วว่าทำได้อยู่คนเดียว
เออต้องลิขสิทธิ์เลยไหมจดลิขสิทธิ์เลยไหม
โอ้โหคงมันต้องจดเหรอคะ
อ่ะเผื่อมีคนก๊อปไง
อ๋อ
ก๊อปคอนเทนต์
อุ้ยคนก็ทำเยอะนะคะ
เขาทำไม่เหมือน
ก็ดีใจค่ะดีใจ ใช่ คนทำเยอะก็ดีใจรู้สึกว่าเขาก็เสพอินแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจไม่ได้รู้สึกว่าเขามาแบบก๊อปอะไร รู้สึกว่า
เดี๋ยวมันไม่ห่วงทำได้ก๊อปได้
ทำไปเลย happy ทำอะไรทำ
อ่า
แต่มันเป็นแต่มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะ
จริงเรื่องพวกเนี้ย
คือแต่ว่าเราอะแฮปเราเราเราจุดยืนของเรามันชัดอยู่แล้วที่ว่าเราทำอะไรที่แบบเรามีความสุข
เออ
เราก็อยากให้คนอื่นทำอะไรที่เขามีความสุขง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่คือ คือทุกวันเนี้ยโลกภายนอกมันเครียดเยอะมากๆเลยเราอยากให้ทุกคนแบบ happy เออแบบง่าย ๆ สมมติออนอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรเนาะก็คือแบบว่าอ้าวสวยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็แค่เสียงสูงขึ้นมาปุ๊บ happy เลย
อ่
เออ
ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเครียดเลยค่ะ
า
วิเดียวก็เครียดไม่ได้นะคะ
อ่า
ปัญหามีให้แก้
อ่า โอเค
เจอมั้งไหมปัญหาที่ต้องแก้
เออ
เจอ
อ๋อเหรอเอาเวลาเจอปัญหาหนักๆจากใจมันยังไง
ออนเสียงสูงจัง
เสียงสูงปะ
อ่ะ
ออนมีเรื่องเครียดด้วยใช่ไหมออนมีเรื่องเครียด
เออ
มีค่ะ
เออ
นิดหน่อย คือคือเราจะแบบเครียดแป๊บเดียวเท่านั้น แล้วก็หายเครียด
อ่า
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนก้าวข้ามได้ง่าย
เออเป็นคนที่แบบ คือเราเป็นคนมองโลกในแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะว่าคือเราจะรู้ตัวว่าเมื่อไหร่ก็ตามเรามี negative energy เนี่ยก็คือเราต้องแก้แล้วต้องปรับละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรับตัวใหม่คุยกับตัวเอง หรือสวดมนต์ค่ะ
เนี่ยพอที่บริการอะค่ะเขาเราออกจากออนไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าชื่อนี้ต้องอยู่กับออนตลอด
อ๋อชื่อนี้ก็คือจริงๆค่ะว่าคาเจกี้อ่ะคือแบบตอนแรกอ่ะ มันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบชื่อกระเจกี้หลังๆ ก็คือมีกระเจกี้ one กระเจกี้ two กระเจกี้ three ก็คือมีคาเจกี้เยอะมากเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาเราไปต่างประเทศหรือไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็ต้องเรียกคาเจกี้คาเจกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแล้วแต่
ชื่อเดียวกันหมดเลย
feel เราอีกแล้ว
อ๋อ
อ่า
บางทีเราก็แบบอ่ะคุณอนันต์พอลีอะไรอย่างเงี้ยแต่งชื่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ joy ๆสนุกสนุก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ